เชลซีก็ถล่มสเปอร์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังเกมก่อนแล้วกันครับ เขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ happy เลยครับ กับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกของเกมนะฮะเตียโกซิลวากลายเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะที่สุดเป็นอันดับที่ สอง ครับ ที่ทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีนะ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีชาวสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกันเหมือนเดิมนะฮะ กับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซี รวมไปถึงถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมก็จะหยิบมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในยามเช้าแบบนี้เหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูหลังเกมครับ รายละเอียดสถิติที่เกิดขึ้นจากเกมที่เชลซีถล่มสเปอร์ขาดลอย สามศูนย์ รวมไปถึงทูเคิลพูดว่าอย่างไรกันบ้างกับเรื่องของอันเดรสคริสเตนเซนแล้วก็เรื่องของแท็กติกในการเปลี่ยนเกม จนทำให้กลับมาชนะสเปอร์ได้เนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยครับ ขอบคุณทางด้านของ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Suzuki Swift จี แอล Plus ครับแหมดำแดงเท่เหลือเกิน ใครอยากเห็นแบบจริงๆเป็นอย่างไรไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าไปดูกันได้ในเว็บไซต์ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มที่ทำให้เราสดชื่น ก็คือทางสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดา ใครที่ดูเกมสเปอร์เมื่อวานนี้เนี่ยผมแนะนำเลยฮะให้มีสิงห์เลมอนโซดาอยู่ข้างกาย เวลาดูจะได้ไม่ง่วงนะครับแหมก็ได้เครื่องดื่มสดชื่นแบบนี้นี่แนะนำเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลรายละเอียดมีอย่างไรกันบ้าง สถิติที่เกิดขึ้นผมรวบรวมมาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ไปดูผลฟุตบอลกันก่อนแล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ลงเตะ สาม คู่นะฮะมีเจ้าบ้านชนะแค่คู่เดียวก็คือไบรตันเอาชนะเลสเตอร์ไป สองหนึ่ง เลสเตอร์นี่แย่แล้วนะครับ โดนก่อน สองศูนย์ ด้วยแล้วก็ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง จากเจมี่วาร์ดี้ส่วนเกมเวสต์แฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมบรรยายที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็เวสต์แฮมแพ้แมนยู หนึ่งสอง มีดราม่าช่วงท้ายด้วยประตูของเวสต์แฮมนำก่อนจากซาอิดเบนรามานะครับ ขณะที่แมนยูมาได้ประตูตีเสมอจากคริสเตียโนโรนัลโดสามนัดสี่ลูกเลยฮะโรนัลโดแล้วก็ช่วงท้ายครับแม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เกือบจะเสียแต้มนะครับ พวกเขาได้ประตูจากเจสซี่ลินการ์ดก่อนนะครับนาที แปดสิบเก้า ยิงโค้งเสียบสามเหลี่ยมเลย แต่ว่าทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ย นะฮะมาได้จุดโทษครับ แล้วก็เป็น ทางด้านของ มาร์คโนเบิลที่เป็นสำรองครับ เปลี่ยนลงมายิงยิงจุดโทษไม่เข้าครับ โอ้โห บ้าบอคอยพอก ก็เลยทำให้ทางเวสต์แฮมแพ้แมนยูเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ ก็แมนยูนี่โรนัลโดยิงอีกแล้วนะฮะเวสต์แฮมนี่ไม่มีแอนโตนิโอนี่ช็อตไปเลย ติดโทษแบนนะครับ ส่วนเชลซีเนี่ย นะฮะเดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์แยกให้ดูต่างหากเลยนะฮะแต่ว่า เเกมผมสรุปสกอร์ให้ก่อนแล้วกันนะฮะเชลซีก็ถล่มสเปอร์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเชลซีจัดทัพด้วยการที่ ได้กองเต้กลับมาแล้วครับแต่ว่าเป็นตัวสำรองนะครับมีเกป้าเป็นประตูเกมรับมีคริสเตนเซนเตโกซูวาแล้วก็รูดิเกอร์วิงขวาเป็นอัสปลิเกต้าวิงซ้ายเป็นอลองโซครับมิดฟิลด์คู่กลางจอร์จินโญ่กับโคซิชตัวรุกมีเมสันเมาท์คาเวิร์สแล้วก็โรเมลูลูคาคูส่วนสเปอร์เนี่ยตัวที่ไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินากักตัวครบแล้วนะครับแต่ว่าเดวิสันซานเชสที่ไปเล่นกับโคลัมเบียเนี่ยยังเป็นแค่ตัวสำรองเซนเตอร์เขาใช้เอริกไดเออร์กับคริสเตียนโรเมโรนะครับซ้ายเป็นเซกิโอเลกิลอนขวาเป็นเอเมอร์สันโรยาลกลางเดเล่อาลีเปียมิลฮอยเบิร์กแล้วก็ตองเกียนโนเบเล่ตัวรุกก็มีซองเฮงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็โจวานนี่โลเซลโซ ทางซองเฮงมินก็ฟิตกลับมาลงสนามได้ถามว่า key หลักในเกมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูผมหลังเกมเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูเวอร์ชันนั้นจะเต็มมากกว่าแต่ว่าใครที่เพิ่งเปิดมาดู Blues Today หลักๆคือการเล่นของเมสันเมาท์ที่เล่นไม่ออกนะครับในช่วงครึ่งแรกโดนเปลี่ยนตัวแล้วก็ให้เอ็นโกโลกองเต้ลงมาก็เลยทำให้สถานการณ์เชลซีดีขึ้นขณะที่ทางด้านของ ลูกาคูถึงแม้ว่าจะทำประตูไม่ได้แต่ว่าตัวสนับสนุนคนอื่นก็ทำได้ดีโดยเฉพาะเกมรับเตโกซูวาเนี่ยเป็น Man of the Match นะครับเล่นได้ดีมากๆส่วนหลังเกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหจัดมาให้เต็มๆเลยครับ ถ้าบทสัมภาษณ์นะครับรวมไปถึงสถิติเนี่ยทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังเกมก่อนแล้วกันครับเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ happy เลยครับกับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกของเกม ซึ่งดาร์บี้แมตช์เนี่ยมันเต็มไปด้วยการต่อสู้เต็มไปด้วยการใช้ energy พลังงานการเอาชนะด้วย การดวลหนึ่งต่อหนึ่งการเล่นเป็นทีมผู้เล่นบางคนจำเป็นต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการสร้างความแตกต่างแล้วก็เตโกซิวาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้เขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวเมสันเมาส์ออกและมันเป็นการเน้นเกมรับมากขึ้นเล็กน้อยครับ ในการเปลี่ยนตัวเมสันเมาส์กับกองเต้ผมให้สัญญาณจากการพูดคุยกับนักเตะผมไม่พอใจ energy หรือพลังงานของนักเตะในช่วงครึ่งแรกในครึ่งแรกครับเรามีโอกาส เรามีก็เรียกว่าในครึ่งแรกเรามีผู้เล่นในแดนกลางเยอะอยู่ในพื้นที่ ที่มันดียังไม่มากพอเขาว่าอย่างนี้นะฮะเราสร้างสรรค์โอกาสไม่ได้เลยเราไม่มีความอันตรายมากพอและเราไม่เฉียบขาดในในการจบสกอร์เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีความสุขมากๆที่ทีมสามารถผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้นะครับ อาจจะไม่มีคุณภาพมากพอแต่หลังจากเราพัฒนาการเล่นต่อยอดคุณภาพเราให้สูงขึ้นได้เพราะผมต้องการมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าในช่วงครึ่งหลังเขาพูดถึงเตโกซิวาครับเขาบอกเตโกซิวาและเกป้าเป็นผู้เล่นที่อยู่ในระดับท็อปก็จริงครับแต่เราผิดพลาดเปิดโอกาสให้เขาตัดสินใจในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ มากจนเกินไปผมจึงต้องการการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังเขาบอกว่าในฐานะ ในการเล่นเป็นทีมของเราเนี่ยโอกาสที่คู่ต่อสู้จะต่อสู้ในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันมากเกินคือการเล่น ห้าสิบ ห้าสิบ เราเสี่ยงเกิน ลักษณะแบบนั้นนะครับผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนั้นเนี่ยมันเป็นผลเสียกับเราดังนั้นคือคือไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยพอ ห้าสิบ ห้าสิบ ทีไรเชลซีมักจะเสียเปรียบผมอธิบายเพิ่มนะฮะเขาบอกว่าดังนั้นต้องการเกิดความเปลี่ยนแปลงถ้าคุณมีกองเต้อยู่ในมานั่งสำรองและคุณต้องการเพิ่มรูปแบบการเล่นเขาคือคนที่คุณต้องเลือกลงสนามกองเต้เป็นผู้เล่นระดับท็อปนะครับถ้าคุณมีกองเต้เท่ากับคุณมีผู้เล่นที่โค้ชทุกคนต่างต้องการมองหาและเขาเป็นผู้เล่นที่ไม่มีใครเหมือนครับครึ่งหลังเขาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งโดยการเล่นร่วมกับจอร์จินโญ่และก็โควาซิชขณะเดียวกันเขาพูดถึงอันเดรสคริสเตนเซนครับเขาบอกคริสเตนเซนแข็งแกร่งมากๆตั้งแต่วันแรกที่ตัวเขาเข้ามานะฮะเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงหลังสามจะสังเกตได้ว่าเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยคริสเตนเซนโยกไปเล่นเป็นปราการหลังฝั่งขวานะครับและเขาก็ยังเล่นได้อย่างมั่นใจด้วยเขาเป็นผู้เล่นที่ต้องการแรงผลักดันและความเชื่อมั่นในตัวเองเพื่อไปถึงขีดสุดของศักยภาพ ทูเคิลยังพูดถึงคริสเตียนพูลิซิชที่มีอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าเนี่ยมันอาจจะเร็วไปหน่อยสำหรับเขาผมหวังว่าผมจะคิดผิดนะฮะผมมีความประทับใจกับอาการบาดเจ็บของเขาคือมันดีขึ้นอาจจะกลับมาได้และมันยอดเยี่ยมสุดๆหากมีพูลิซิชเข้ามาอยู่ในทีมนี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดของโทมัสทูเคิลนะครับที่ผมรวบรวมมาให้ทุกท่านเลยส่วนสถิติที่น่าสนใจที่แฟนเชลซีสามารถเอาไปคุยอวดโม้ได้แบบว่าพวกเราแม่งเก่งว่ะเนี่ยนะฮะ เชลซีขึ้นจ่าฝูงด้วยนะอย่าลืมแอคนะฮะเตโกซิวากลายเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองครับที่ทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีนะด้วยวัยสามสิบหกปีสามร้อยหกสิบสองวันกำลังจะใกล้วันเกิดแล้วนะส่วนสถิติอันดับหนึ่งเนี่ยคือดร็อกบาครับตอนนั้นทำได้ในเกมกับแมนซิตี้สามสิบเจ็ดปีสี่สิบเก้าวันตอนนั้นทำได้เมื่อปีสองพันสิบห้านะครับ แต่ถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดถือเป็นผู้เล่นที่มีอายุเยอะที่สุดเป็นอันดับสองครับอันดับหนึ่งคือโรนัลโดนะฮะในเกมที่แมนยูพบกับเวสต์แฮมนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้คนที่ยอดเยี่ยมสุดๆก็คือมาเตโอโควาซิชครับมีส่วนร่วมโดยตรงกับการทำประตูไปแล้วสี่ครั้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็คือทำได้สามแอสซิสต์แล้วก็หนึ่งประตูเป็นสถิติที่เจ้าตัวเนี่ยทำได้ดีที่สุดในการเล่นกับเชลซีนับตั้งแต่ย้ายมานะฮะโดยฤดูกาลนี้สถิติที่ทำได้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงแค่ห้านัดเท่านั้นเพราะฉะนั้นสถิติของผู้ของทางโควาซิชอาจจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกก็ได้เพราะมันแค่ห้าเกมเท่านั้นเองนะครับส่วนสถิติที่ย่ำแย่ที่โทมัสทูเคิลออกมาบอกเราเนี่ย มันก็แย่จริงๆครับเพราะ stat ใน สื่อจากต่างประเทศเขาบอกว่าในครึ่งแรกเชลซีไม่มีโอกาสในการยิงตรงกรอบแม้แต่ครั้งเดียว แต่ครึ่งหลังเนี่ยลูกทีมของทูเคิลยิงตรงกรอบได้ทันทีเมื่อเริ่มเกมไปได้แค่ แปดสิบแปด วินาทีและอีก สี่ นาทีต่อจากนั้นเชลซีก็ได้ประตูขึ้นนำ ขณะเดียวกันครับเอ็นโกโลกองเต้ประตูที่เขาทำได้นะครับเป็นประตูแรก นะย้อนกลับไปเนี่ยคือ สี่สิบเก้า เกมก่อนนั้นนี่ยิงไม่ได้เลยเกมที่ยิงได้ตอนนั้นเขายิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า สามจากสี่ลูกที่กองเต้ทำประตูได้ในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีเกิดจากการยิงนอกกรอบเขตโทษทั้งหมดนะครับ ที่เหลือเนี่ยเชลซีเอาชนะเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกบ้านติดต่อกัน หก เกมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับเชลซีไม่เคยชนะลอนดอนดาร์บี้ในเกมเยือน หก เกมนะฮะก็ชนะฟูแล่มสเปอร์พาเลสเวสต์แฮมอาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดคือสเปอร์ที่สำคัญใน หก เกมเนี่ยเชลซีเสียประตูแค่ลูกเดียวก็คือเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลสนะครับขณะที่ ฝั่งของสเปอร์วิจารณ์ครับทีมเชอร์วูดวิจารณ์ว่าสเปอร์แย่มากในครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยเขาสู้ได้ดีเชลซี คือสู้เชลซีได้ดีเช่นกันผมใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยหมดแรงพวกเขาไม่สามารถรีดศักยภาพออกมาได้เต็มที่ มีโอกาส ที่จะได้ประตูขึ้นนำด้วยนะ แต่ตัดบอลได้ในเกมสูงแต่พวกเขาไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้เชลซีบทขยี้พวกเขาอันที่จริงแล้วเนี่ยเกมนี้อาจจะยิงได้ ห้าถึงหก ประตูด้วยซ้ำนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของทีมเชอร์วูดนะครับก็นี่เป็นสถิติที่เกิดขึ้นที่ผมเอามาฝากกันแบบละเอียดเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเชลซีจากเว็บไซต์ต่างประเทศแล้วกันนะครับก็ใน Evening Standard ผมยกมาเว็บเดียวแล้วกันเขาให้เกป้าฟอร์มเจ็ดนะครับอันเดรสคริสเตนเซนฟอร์มเจ็ด เตียโกซิลวาเก้า รูดิเกอร์แปด อัสปริเกต้าเจ็ดโควาซิชหกจอร์จินโญ่หกอลองโซแปดเมสันเมาส์หกไคฮาวเวิร์ดหกลูคาคูเจ็ดสำรองครับกองเต้ซัดไปเลยแปดครับแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ฟอร์มห้าซึ่งผมว่ามันดูโหดร้ายไปหน่อยนะสำหรับฟอร์มของติโมแวร์เนอร์กับฟอร์มห้านะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของเชลซีที่เหลือข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับ มีข่าวเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่เอ่อ เจสซี่ลินการ์ดยิงประตูซะสวยเลยครับมีข่าวจากฟาบริโซโรมาโนบอกว่าแมนยูได้เจรจาโดยตรงกับเจสซี่ลินการ์ดและก็พ่อของลินการ์ดนะฮะมาหลายสัปดาห์เกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่นะซึ่งนะนักเตะนะฮะก็ตกลงตอบตกลงที่จะเซ็นสัญญาแล้วตอนนี้ยังไม่มีเขาเรียกอะไรคือได้เห็นแล้วนะเขาใช้คำนี้เห็นสัญญาฉบับใหม่แล้วแต่ยังไม่มีการตอบรับอย่างใดแต่อย่างใดนะฮะโดยลินการ์ดเนี่ยอยู่ในรายชื่อของผู้เล่นที่จำเป็นต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป็อกบาแล้วก็ลุคชอนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจผมพยายามให้ทุกท่าน เอ่อดูข่าวแล้วก็จบไปเลยทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องไปหาข่าวเพิ่มเติมนั่นก็คือ เอ ซี มิลานครับทางเปาโลมาลดินีซึ่งเป็น director ของสโมสรเนี่ยบอกว่าพูดถึงสัญญาของฟรองค์เคสซิเย่ที่กำลังจะหมดในเดือนมิถุนายนนี้นะครับเขาบอกเราได้คุยกับเอเย่นของเคสซิเย่มาเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งแล้วนะครับเรามีการเรียกว่าประชุมพูดคุยกันหลายครั้งเรามีโอกาสที่จะพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับแฟรงค์ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกถึงความก้าวหน้านะฮะว่าจะเซ็นสัญญาหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเป้าหมายของเชลซีเหมือนกันนะฮะสำหรับทางฟรองค์เคสซิเย่นะครับที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็น่าจะหมดและประมาณนี้นะครับผมว่าวันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่หลังเกมของเชลซีกับการได้สามคะแนนอันสวยหรูผมว่าไม่น่าจะตกหล่นอะไรและที่เหลือผลบอลอื่นๆเนี่ยดูแล้วน่าจะมีแค่ ฟุตบอลของ อิตาลีนะครับก็คือในเซเรียอิตาลีหรือว่าในลาลิก้าสเปนผมขออนุญาตทุกท่านน่าจะไปดูในเว็บไซต์กันหมดแล้วมั้งนะฮะ เพราะตอนผมอัดเนี่ยต้องยอมรับว่าเกมยูเวนตุสกับเอซีมิลานเนี่ยยังไม่จบนะฮะส่วนโรม่านะครับก็แพ้เวโรนาสองต่อสามนะครับแทมมี่อับราฮัมได้ลงเล่นด้วยไม่โดนเปลี่ยนตัวออกแต่ไม่สามารถทำประตูได้นะครับก็น่าจะครบถ้วนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยแล้วก็ช่วงสายเดี๋ยวผมจะลงไฮไลท์เชลซีเอาไว้ภาคมันๆสนุกสนานชัยชนะแบบนี้อยากให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก